28 มกราคมครับวันสำคัญของวงการ PDPA ไทยครับหรือว่าวันนี้เป็นวัน Data Privacy Day ครับซึ่งวันนี้ทางทีม Ragnar เราโดยผมเองครับพัชรโพปฐมที่ปรึกษากฎหมายจาก Ragnar ได้มีโอกาสเข้ามาเข้าร่วมสัมมนาในเรื่องของ Data Privacy Day ในวันนี้ครับซึ่งหัวข้อหลักๆเนี่ยครับมีการพูดไว้น่าสนใจมากโดยเป็นทางสคสเนี่ยครับเป็นการอัปเดตกฎหมายใหม่ๆเป็นการอัปเดตรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลในประเทศไทยครับว่าตอนนี้ประเทศที่ใช้ข้อมูลส่วนบุคคลได้ดีที่สุดไม่ใช่ประเทศที่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลได้มากที่สุดครับแต่คือประเทศที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ครับข้อมูลส่วนบุคคลของเขาเนี่ยจะสามารถดูแลได้อย่างดีแล้วก็มีความถูกต้องอยู่ตลอดเวลาประเด็นสำคัญครับที่น่าสนใจในงานนี้ครับทางสคสได้มีการอัปเดตครับว่าผู้คนจะร้องเรียนในเรื่องอะไรเยอะที่สุดเกี่ยวกับ PDPA ครับประกอบกันด้วยครับ3มาตราด้วยกันมาตราแรกคือมาตรา 27 ครับมาตรา 27 จะบอกเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่รับความยินยอมมันแปลว่าประเด็นของการเปิดเผยโดยไม่ได้รับความยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ถูกต้องเนี่ยยังเป็นประเด็นที่ค่อนข้างเป็นปัญหาสำหรับองค์กรนะครับต่อมาครับคือมาตรา 24 และ 26 ครับคือการเก็บรวบรวมใช้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลครับซึ่งมีบางองค์กรเนี่ยยังทำได้ไม่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องนี้ครับว่าก่อนที่จะเก็บข้อมูลของใครเข้าสู่องค์กรเราต้องเช็คเรื่องของข้อยกเว้นในความยินยอมเนี่ยให้ชัดเจนก่อนว่าเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 24 หรือ 26 หรือเปล่าและในมาตราสุดท้ายครับที่มีเรื่องร้องเรียนเยอะที่สุดคือมาตรา 22 ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลเท่าที่จำเป็นครับผมเชื่อว่าหลาย ๆ องค์กรครับยังคงเป็นอยู่ว่าเก็บข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดเพราะเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเราให้ได้มากที่สุดแต่ในความเป็นจริงครับข้อมูลส่วนบุคคลเราเก็บและใช้และเปิดเผยเท่าที่จำเป็นพอครับอะไรไม่จำเป็นเราไม่เก็บเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เสี่ยงต่อข้อร้องเรียนตรงนี้ครับอีกทั้งครับสคสหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลยังมีอัปเดตเกี่ยวกับ AI ว่าณปัจจุบันเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทางบริษัทต่างๆทางองค์กรภาครัฐภาคธุรกิจต่างๆจะต้องมีการปรับใช้ AI ภายในองค์กรมันแปลว่าข้อมูลส่วนบุคคลเราก็ต้องปรับให้ทันกับโลกของ AI ครับซึ่งวันนี้เนื้อหามีความสำคัญครับแล้วก็เป็นการทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าวงการ PDPA ในประเทศไทยเนี่ยจะดำเนินไปในทิศทางไหนครับ
และ PDPC เนี่ยก็ยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของ PDPA อยู่ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะคะก็จะเป็น PDPA in real life หรือว่าในชีวิตจริงของเรานั่นเอง ซึ่งองค์กรต่างๆเนี่ยก็ยังคงต้องอัปเดต PDPA อยู่นะคะ ไม่ว่าจะหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนเนี่ย PDPA ก็ยังคงสำคัญอยู่ แล้ววันนี้เนี่ย PDPC เขาก็ให้เราเห็นว่าในองค์กรเนี่ยควรจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกที่เราห้ามลืมเลยคือเอกสารต่างๆ ระบบต่างๆ ก็ยังคงสำคัญนะคะ แล้วก็สิ่งที่ PDPC เน้นเลยในวันนี้นะคะ คือโทษปรับเนี่ยยังคงมีจริงแน่นอนเพราะปี 68 เนี่ยก็ปรับกันไปหลายล้านเลย ซึ่งเป็นความผิดทั้งทางแพ่งทางอาญาและทางปกครองเลย โดยที่ทางแพ่งเนี่ยก็จะอ้างอิงถึงมาตรา 77 ทางอาญาเนี่ยก็จะเน้นเลยคือมาตรา 79 รวมถึงทางปกครองเนี่ยโทษสูงสุดจะอยู่ที่ 5 ล้านบาทด้วยกันเลยนะคะ ยังไงการอัปเดตข่าวสารในวันนี้หรือว่าข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ t-reg Platform นะคะ